สายฟ้าอยู่ไหนนะ หนึ่ง สอง สาม นี่สวยๆ เอ้ย หนูดีสวยๆ เอ้ย ลุกขึ้นแล้ว ลุกขึ้น ไป Stand up, please. ไปไหม ไป เราลุกขึ้น เราไป เราเดินไป ไป ไป ไปแล้ว ไปไหน อันนั้นไม่ใช่บ้านหนูลูก บ้านหนูอยู่นู่น ไป จะนั่ง อ๋อ หนูดีจะนั่ง อ่ะ นั่งเลย หนูดีนั่งเลยค่ะ นั่งเลย หนูดีนั่งลงเลยค่ะ นั่งเลย หนูดีนั่งเลยค่ะ นั่งเลยค่ะ นั่งเลย เออ นั่งสิ หนูดีนั่งสิ นั่งเลย เออ เอ้ย เก่ง เฮ้ย ทำไมไม่นั่งอ่ะ <laughs> อ๋อ หนูดีนั่งเลยค่ะ นั่งเลย ไปใกล้ๆ เออ ใกล้ๆ เออ นั่งเลย นั่งลงเลย เอ้ย เก่ง เย้ ชัยโยนะ ชัยโยก่อน เย้ <laughs> ไป กลับบ้าน ไป ไปเลย เดินไปก่อนเลยลูก ไปเลยค่ะ <laughs> ไป ไม่นั่งแล้วลูก ไม่นั่งแล้ว ไป ขึ้นได้ไหม ว้าว ว้าว เก่งๆ โอ้ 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 ดีเก่งๆ โอ้